ปีศาจ ให้มันดิ้นอยู่ในห้องน้ำ <laughs> เฮ้ยไม่เอา
อันนี้ผมพูดแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
สวัสดีครับผมผมคุมมาแล้วก็ time line มา collab กันใน Roblox ซึ่งมาเล่นกันเลย
เร็วๆอย่างนี้เลยนะเฮ้ยไปไหนเดี๋ยว พี่ลอก <laughs> โอเคโอเคก็วันเนี้ยเราจะมา
ครับอ่า
วันนี้เรามาอยู่กันใน map ของ คำพงอะนะเรามาเล่นของ story
คำพง
ที่หนึ่งกันก่อน ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเรามาลองกันเลยดีกว่าเฮ้ยหน้าอะไรอะ เขาบอกว่าอะไร
เกมบาตันสตองไกดิสคันดิสคินใช่ปะ
น่าใช่เอ้ยเป็นสะพานอะไรวะเนี่ย
ยังถูกเลย
เขาบอกว่าทำไมไม่หลับเอ๊ะ อะไรเนี่ยมีตำนานที่ไล่ล่า
ปิดด้วยแต่เราคงต้องทำเฟซก่อน แล็ปท็อปเฮ้ยมีแล็ปท็อปซะด้วย
ใช่คนบ้าอะไรพก แล็ปท็อปเดินไปเดินมาเดี๋ยวก่อนนะ ถ้างั้น เออเราเราต้องเข้าบ้านใช่ไหมเดี๋ยวก่อนเราจะเข้าบ้านยังไงวะ
นั่นดิ หากุญแจแถวนี้เปล่า
ระบบกล้องวงจรปิดเอ๊ะเรามาติดกล้องวงจรปิดเหรอหรือยังไง เพราะว่านี่เหมือนไม่ใช่บ้านเราหรือเปล่า
ไม่ใช่ดูทรงแล้วไม่น่าใช่ ที่เรามาปล้นเขาปะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย นี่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 คุณเอานี่เร็ว เจอเอ่อ
เอ้ย
อะไรอะรับกุญแจ
ไหนเอ่ยไหนเอ่ยไหนเอ่ย
เป็นกุญแจจากเสา นี่นี่มีกุญแจมีกุญแจไม่ใช่กุญแจเร็ว ที่ไหนวะ
กุญแจอ่า
อ๋อหยิบกุญแจอ่าไขบ้าน
กุญแจไม่เนี่ยไอ้แก๊บแก๊บไหนเอา
สนิมเคอร์เลยใครออกอ่ะ
ไอ้ตั้งไหนนี่ เอ่อทำอะไรเจอละ
มีทางมีทางอื่นหรือเปล่า อ้าวบาร์นี้
นี่ไงเจอละ
อะโถเอ้ย อุ้ย
สัมผัสได้ถึงกระดิ่งที่ใครจะเปิดใครจะเปิด
โอเคมามาเดี๋ยวเปิดเองเดี๋ยวเปิดเอง โอ้อ้าว โอ้อุ้ยอุ้ย
โอ้ย โอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาหอนมาหอน
หยอดน้ำมันมั่งนะ
มาหอน
อะไรเนี่ย
อ่าเอ้ยเหมือนว่า
คีย์ที่ไม่รู้จักกุญแจ อีกแล้วเอ้ย
อะไรอะไรอะไร
คุณได้หยิบกุญแจที่ไม่รู้จัก โอ้โหสาวสาวเมื่อกี้สาวเมื่อกี้สาว
ตกใจหมดอุ้ยเปิดเบาๆนี่เนี่ยทีวีอยู่นี่เดี๋ยวแล้วนี่ทีวีเหรอวะไม่ใช่นี่มันหน้าต่าง
ปิดประตู เอ๊ะ เอ๊ะ
เนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอเคนี่นี่ห้องนี้อาจจะเป็นห้องนี้นะนี่ไงมีเขียวๆเนี่ยบอกใบเราอยู่ เขาบอกว่าตรงนี้พื้นที่ว่าง
มันคืออะไร
วางอะไรอะ
วาง
วางบอดแบนอ๋อเฮ้ยเรามาติด
รถแบน
เรามาติดเน็ตเหรอ
บอด วางบอร์ดแบน พกพาและเราเตอร์เครือข่ายของคุณ
นี่ไงเราเป็นพนักงานติดเน็ตจริงเลย
ใช้ของ เอ่อคือพอดีใช้ของ
วาง
True ไงเอาไงอะ
แย่มากโอเค สลับ
สลับเป็นแล็ปท็อป
อ่าโอเค อ่า
ปรับแต่ง อ่า
เอ๊ะ
ถูกปิดการใช้งานก็เปิดสิครับเปิดอ่า
โอเคติดตั้งกล้องวงจรปิดที่ลานจอดรถกลางแจ้งโอเคป่ะเราไปติดกล้องกันดีกว่า
ไปดิไปไปไป
แล้วไข่ก็มาติดกันตอนเที่ยงคืนไม่เข้าใจ แป๊บนึงไหนนี่นี่โอเคเจอละ
แอะ
เขาบอกว่าติดตั้งระบบกล้องวงจรปิดโอเคมาเราจะมาติดตั้งกล้องวงจรกันนะ เรียบร้อยระบบ กล้องวงจรปิดอะไรนะ อ่านไม่ทัน
ติดแล้วเหรอ
ใช่แล้วไงต่อหรือว่าเข้าบ้านไปเหมือนเดิม เนี่ยเราติดกล้องแล้ว
อ่าไหนกล้องอ่าอยู่นี่ไง
อะไรเอ่ย ใช่อ๋อต้องเข้าไปตั้งค่าต่อป่ะตั้งค่าเดสก์ท็อปครับใช่
เอางี้มีมีเรื่องหนึ่งอยากจะบอกให้คนหนึ่งอยู่ข้างนอกไหมและคนหนึ่งอยู่ข้างในจะได้แบบประสานกันได้งานงานประสานงานกันได้เร็ว
ว่าว่า <laughs> ประสานได้งานโอเคโอเคอ่ะใครจะเข้าบ้านใครจะเข้าบ้าน
ๆได้งาน โอเคเดี๋ยวเล่นในบ้านนี่เดี๋ยวเล่นในบ้านเองทำอะไรบ้างนะ
อ่าลองไปดูที่แล็ปท็อปว่าเราต้องตั้งค่ากล้องหรือเปล่า
อ่าฮะ แล็ปท็อปของคุณเดี๋ยว คุณหยิบแล็ปท็อป อ่าฮะ
อ่า อ๋อนี่ต้องมาวางตรงนี้เออจริงด้วยอ้าวแต่แล็ปท็อปอยู่นู้นเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรตรงนี้มี
เดี๋ยว ตรง
วางเลยโอเควางแล้ว
อยู่นี่อยู่นี่
โอเค
ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหาตรงไหนตรงไหน
โอเคโห เริ่มต้นโอเคที่ ยู ไอ พี อะไรมาครบเลยเรียบร้อยติดเน็ตแล้ว สถานะกล้องวงจรปิดอ่าถูกปิดการใช้งาน โอเคเปิดแล้ว เรียบร้อยเปิดใช้กล้องอุ้ย
เสียงอะไร เสียงอะไร
อืม
เสียงเมื่อกี้เสียงอะไรนายได้ยินเหมือนฉันไหม
โอเค แน่นอนโอเคมาเก็บแล็ปท็อปกลับมาแล้วแล้วโอเคมา วางวางเลย ปึ๊บเรียบร้อยทดสอบระบบอ๋อเราต้องทดสอบกล้องด้วย เถอะ
ทดสอบ
อุ้ย
อ่า
อู้
เฮ้ย
ตั้งอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไรเนี่ยทำสุดมันของคุณ
อะไรเนี่ย นี่เสียงเอฟเฟกต์เหรอ เสียงกลองโคตรน่ากลัว อ้าว เจ๊ง
อะไร มีอะไร
โอเค โอเค เจ๊งอ้าวเปิดทีวีใหม่เหรอ อุ้ย ทำไม มันวังเวงจังเลย
เปิดไฟ
อะไรนะเสียงฟังไม่รู้เรื่องเลยมันดำน้ำเลย
เปิดไฟ เปิดไฟ
ไหนอะไรเอ่ย อุ้ยอุ้ย อะไรวะ
แม่ง
กูว่ามาดูเดี๋ยวมานี่มานี่เดี๋ยวมานี่มา
ไอ้ ไอ้เหี้ย
นี่มาดูห้องน้ำดู
ไอ้เหี้ยช่วยกูดู
อยู่ไหนมานี่
สวิตช์ไฟ
ไหนอะไรเอ่ย อุ้ยอุ้ย อะไรวะ กูว่ามาดูเดี๋ยวมานี่มานี่เดี๋ยวมานี่มา นี่มาดูห้องน้ำดู อยู่ไหนมานี่ มาห้องนอน
โอ้ยมาไอ้ มาเลย เลย
มานี่แล้ว มานี่มานี่มานี่นี่มานี่ มาดูดิพี่ดักแด้ โอ้ยไอ้มันดิ้นอยู่ในห้องน้ำเฮ้ยไม่เอา
อ่า ผมเนี่ยเป็นผู้ต้องเทครับบอกเลย
เฮ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะโดนพี่ดักแด้กัดตายเลย
เออพีมอนข้าง
ก็น่ากลัว เดี๋ยวก่อนนะ เรือเราต้องปราบพี่เหรอ
แม็ก แม็กเดี๋ยวแม็กแม็ก ทำไมทำไมเราดูนิ่งจังเลยทำไมทำไมเราดูนิ่งจังเลย
ว่าว่าว่า ยังไงเอ่ย
เราเราไม่ดูกลัวเลยเลยในขณะที่กูดีดไปไกลแล้ว
ไม่ก็เล่นเกมพี่มาเยอะไงมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นถ้าเทียบ
โอ้โห อะไรอะไร
อะไรวะนี่ เอาไม่เห็นเหรอ
เมื่อกี้คืออะไร
อุ้ยเมื่อกี้มีพี่ผู้หญิงลอก แย่แล้ว
ไม่เห็นไม่เห็น
เฮ้ยเราจะต้องปราบพี่นะแป๊บนึง เรามีอะไรใช้ได้มั้ง
โอ้โห นี่กูมาติด wifi หรือกูมาทำอะไรเนี่ย
ในบ้านหลังนี้ ไอเดี๋ยวประตูห้องน้ำโคตรเก๊กล้าเลยพี่กันคือว่า แป๊บนึงนะลงรถมีอะไรหรือเปล่า อุ้ย เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยมันดูนี่เร็วอุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ววิ่งวิ่งวิ่งอุ้ยเต็มเลยเต็มเลย เฮ้ยเต็มเลยหน้าบ้านพี่เต็มเลยเข้าบ้านเข้าบ้าน เฮ้ยมีทั้งพี่มอนค้างมีทั้งไอ้นี่เลยไอ้ ตัวแล้วไม่รู้ว่าคุณเห็นปะ
ในบ้าน
อะไรคันคานไม่รู้
เมื่อกี้มันอยู่ในบ้านแบบใช่ไหม
ตรงลงรถน่ะมีตัวอะไรไม่รู้คานอยู่
เห็นเทคเคเทคเคอยู่เป็นเป็นผู้หญิงผู้หญิงจะไม่ได้ผ่าครึ่งนะ
ตรงนี้เห็นเหรอ
โอ้ยเนาะ
มันเด้งเด้งอยู่ตรงหน้าต่าง
โอ้ยกระโดดได้ด้วยมึงเอ้ย
แต่ก่อนนะมันต้องมีอะไรที่เราทำได้ดิเฮ้ยรู้ว่าความลับอยู่ในห้องน้ำที่มีเนี่ยพี่บอลค้างเด้งเด้งอยู่
อย่าไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยญาติเดี๋ยวมันดิ้นออกมา เดี๋ยวมันดิ้นออกมา เฮ้ยเรื่องเราล่อมันออกมาได้
แต่มันมีลูกศรให้ขึ้นเหมือนเราต้องทำอะไรกับผีมันมันจะยากนะเหมือนมันจับได้อะ
แป๊บนึงมีออกมา
นี่ไง ทำ
ادعوا ربكم تضرعا وخفية
เฮ้ยเสียงอะไรเฮ้ย
إنه.
เอ้านี่ไงคุมะมีกุญแจอยู่ มีกุญแจคีย์ที่ไม่รู้จักเจ็ดตรงนี้
แม็ก
อะไร อะไรหลบก่อน
แม็ ก
ไหนตะแคงข้างดูแป๊บ
อยู่นี่มันอยู่ด
อุ้ยี โคตรดุ
โอ้ยเดี๋ยวกูทำบุญไปให้ปล่อยกูไปเถอะ โอ้ warp ได้ด้วยมึง warp ได้ด้วย
<laughs> มันคลานตาม
ไอ้เหี้ย warp ได้ด้วย
เอ้ยวิ่งวิ่งก่อน ไม่เอาหรอกไม่สู้
โอ้ผีมอนข้างผีมอนข้างผีมอนข้างออกมาข้างนอก
อืม มี มีอะไรใช้ได้บ้างในนี้
ผีมอนข้างผีมอนข้างสวัสดีครับมันตามมาแล้วมันตามกูมาแล้วเฮ้ยประตูประตูปิดไม่ได้
โอเคเปิดไฟ
มามันมาแล้ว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 แม่ง
ตอนนี้เราไม่รู้ว่าคุมาทำอะไรอยู่นะ อะไร <laughs> อะไรไหน
มันมาแล้ว
เอ้าอะไรวะเนี่ย
แอะ
อะไรเนี่ยเราไปเอามันมาจากไหนเนี่ย
ก็บอกอยู่มันมาแล้ว และยังไม่ไปด้วย
เขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเราต้องอะไรทำการสวดมนต์ กิจกรรมการแข่งขันเกิดขึ้นเมื่อกำลังทดสอบกล้องวงจรปิด
โอ้
มันดีที่สุดที่คำที่ทางคุณคำแนะนำเขาบอกว่าไปที่ห้องน้ำที่อยู่ใกล้ห้องครัวและนำ น้ำทิ้งไปใช้ในไปใช้ท่อน้ำจากนั้น นำเสื้อ ฮะนำเสื้อน้ำที่ห้องข้างห้องนั่งเล่นและสวดอะไรวะลองกดตรงคำว่าเมนูดูอะมันมีบอกอยู่
อืมทิ้งโอเคกดน้ำแล้วครับ
ใช่ปะ โอเคเดินมั่วตั้งนาน แล้วคุมาอยู่ไหนวะ
อยู่นี่อยู่นี่
ไหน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 
หัวใจจะวายหัวใจจะวายอะไรเนี่ยนะ
ห้องน้ำข้างห้องครัว ห้องนี้อ๋อนี่
อันนี้เปล่าเสื้อเอ๊ะหยิบเสื้อสวดมนต์
นี่เปิดไฟ โอเคแล้วเราก็ต้องทำการสวดอ๋อเนี่ยเหรอ โอเค ไปสวดสวดที่ไหนดูแป๊บ
นี่ วางแผ่นสวดมนต์
อ๋อ โอเคมา
ทำ
بسم
สวด
อุ้ย
الله الرحمن الرحيم.
สวดมนต์แล้วทำการฟื้นฟูหน้าจอแรงๆเฮ้ย
الحمد لله رب العالمين
หน้าจอแรงเงาคืออะไร
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد
อ๋อนี่เราสวดมนต์อยู่นะ
เสียไป
وإياك نستعين.
เสียไปสามชีวิตเพิ่งจะได้สวดมนต์
اهدنا الصراط المستقيم
<laughs>
صراط الذين أنعمت عليهم غير
ได้แค่ไหนแค่นั้นนะ
ทำมนต์
المغضوب عليهم ولا الضالين.
ทำมนต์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 ทำมนต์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 ทำมนต์โอเคสวดเสร็จ
آمين.
โอเคหลังจากเราสวดมนต์เสร็จแล้ว อ่ะ
หยิบเสื่อสวดมนต์โอเคเผื่อไว้ใช้อนาคต
เพื่อไปใช้ไม้เขาให้วางเก็บเลยอุ้ย จังหวะนี้แหละเราสวดมนต์แล้วผีไม่น่าอยู่แล้ว
ผีไม่น่าอยู่แล้วไหนดูก่อนเคเคที่ยังอยู่ไหม
โอเค
เคเคยังอยู่โตได้เหมือนเดิมค่ะได้เหมือนเดิมค่ะ
อ๋อเอ้ย นี่นี่นี่ คุมะเขาบอกว่า เรามีทางเลือกสองทางคือเราจะเลือกที่ว่าเราจะไปตรวจสอบผีต่อหรือว่าเราจะนั่งรถกลับบ้านเลย เอาไหน
กลับบ้านกลับบ้านเถอะขอร้องกลับบ้านเถอะ
กลับบ้านนะ
กลับบ้านเถอะ
ถ้างั้นเราต้องไปที่รถกันให้ได้เราต้องไปที่รถกันให้ได้โอเคปะ
โอ้ยนอ
เดี๋ยวไปไปไปรถไปรถ <laughs> โอเคเดี๋ยวครั้งหน้าเราค่อยมาเอ่ออะไรนะ ไปตรวจสอบพี่กัน
ตัวสอบผีตัวสอบผี
โอเคระวังนะไอพี่คานไวอะ
เทเคเทเคยังอยู่ไหมไม่อยู่โอเคขับรถแล้วครับ
อ๋อเราสวดหมดแล้วโอเคเฮ้ยมันยู่มันยู่มันคานมาแล้ว เปิดใช้งานรถเรียบร้อย
Sepatutnya aku siasat lebih tentang apa yang sedang berlaku di kampung atuk aku.
กลับบ้าน กันเถอะ กลับบ้านกันเถอะนะ
ภาษาอะไรวะเนี่ย โอเคสำหรับวันนี้เราคงมีแค่นี้ ถ้าอ่าทุกคนอยากรู้ว่าคลิปหน้าเราจะเล่นเกมอะไรกันอีกก็หรือว่าจะ collab กับใครอีกก็ติดตามชมนะครับโอเคสำหรับวันนี้คงมีแค่นี้ สวัสดีครับ
บายครับ